โอ้ทุกคนมาเจ็บคอ ผมกดใจมากี่คนแล้วเนี่ยคนมันเยอะจังอะ เอ้ย มันคืออะไรก็ตอบผิดแล้วครูบอดิ ก็หันว่าน่ากลัวนะครับ ลองทำดูนะ เนี่ยโคตรเยอะ เป็นครั้งแรกที่ช่องนี้มี คนคอมเมนต์100ขึ้นไป เดี๋ยวผู้ติดตามผมก็ เพิ่มขึ้นด้วย นี่ทำหน้ากดทำไม ช่างมันครับ ผมก็ไม่รู้ผมก็จะไปว่าเขามั่วไม่ได้ แล้วผมชอบเผลอไปกดตอบกลับเนี่ย ช็อตหรือเปล่าทุกคนคลิปนี้ช็อตหรือเปล่า น่าจะเป็นช็อต เดี๋ยวคน ตอบกลับอีก จะตอบกลับมาได้ไหมเนี่ย เจ็บคอเจ็บ เราจะเป็นวิดีโอหรือ ช็อตเนี่ย โคตรเยอะ โอ้ยทุกคน <coughs> ผมนั่งกดใจละ ผมนั่งกดใจเนี่ย โอ้ไม่รู้ว่าจะเป็น100อะ โอ้ เยอะโคตรเลย โอ้โห2 ทีแล้ว วิดีโอแน่นอน โอ้ย ยังไงก็ไม่ได้ลงคลิปยาวๆมานาน เดี๋ยวมันยาวไหมนะ มันจะเป็น1 ชั่วโมงเอ้ยไม่ถึงดอก โอ้เมื่อไหร่จบเนี่ย ยังมีต่ออีกเหรอ ก็นั่นนะมันเป็นคอมเมนต์ แต่พวกยูทูบเบอร์คนอะ คนที่เขาชอบกดแล้วยูทูบเบอร์ คนที่เขาคอมเมนต์เป็นหมื่นเป็นพันน่ะ แล้วเขาก็ชอบกดใจ คน แฟนคลับที่มาคอมเมนต์ เขาจะกดใจไปกี่นาทีกี่ชั่วโมงวะ เป็นไง เว้ย คอมเมนต์147เหรอ147 ไม่ได้เป็นคลิป short แหละ คลิปวิดีโอแหละ ถ้าผมพลาดอะไรไม่ได้กดใจก็คอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าไม่คอมเมนต์แสดงว่าผมกดใจครบแล้ว ครบทุกคนครบ เออ ครบ เอ๊ะ แต่ช่องเราก็มีคนดูใหม่มานะเนี่ย ช่องเนี้ย นี่ครับ เขาลงอะไรน่ะ มาคลิปของผมนี่ ไม่ใช่คลิปของผม แต่เป็นเกมที่ผมสร้างมา ในวาดรูป ดูก่อนนะทุกคน มา ผมจะไม่พูดตอนนี้ มาเขาผิดเขาว่าอะไรวะ เดี๋ยวผมติดตามไปนะ